ก็ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะครับ ก็จะเห็นว่า เนี่ยงูของเราเนี่ยลอกคราบแล้ว เป็นไปตามที่คาดเลย ก็แต่ว่าตัวเนี้ยตาของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นสีแบบเทาๆเหมือนที่ผมเคยเห็นตามในเน็ตนะที่แบบ สีเทาแบบจัดๆเลย อันนี้คือแบบ มันเทานิดเดียวอ่ะ เออ แล้วพอตื่นเช้ามาก็แบบเออลอกละ ผมแบบดีใจมากเลยดูดิ แต่ว่าผมต้องหาอะไรมาใส่นะ แบบให้เขามี ที่ที่เขาไว้ถูตัวตอนลอกคราบ เนี่ยเริ่มแกะตรงหัวแล้ว แต่คราบไม่ค่อยสวยเนาะ มันไม่ค่อยออกมาเป็นแผ่นนะ แล้วก็รอยเลือดตรงนี้นี่ไม่ใช่เลือดงูนะครับ เป็นเลือดหนูเลือดตอนที่แบบให้อาหาร หมุนใหญ่เลย ผมไม่มีพวกกิ่งไม้อะที่เอาไว้ ถูให้งูถูตัว แต่เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะใส่เป็น เป็นถ้วยน้ำแทนอะ วางคว่ำ ตรงนี้มันสากๆอยู่ ไม่รู้จะฉกไหม ส่วนความชื้นวันนี้นะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา แล้วก็มีความชื้น แปดสิบเจ็ด ในกล่องก็น่าจะชื้นมากกว่าเนาะ มันมีถ้วยน้ำด้วย เดี๋ยวผมจะถ่ายเรื่อยๆนะ วันนี้ว่าจะเป็นยังไง จริงๆแสงตรงมุมนี้ไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าถ้าผมย้ายไปมันจะรบกวนเขาไง ผมไม่อยากรบกวนเขามาก เออ เดี๋ยวผมลองแบบค่อยๆแง้มดูนะ จะได้เห็นสีว่าแบบเป็นยังไง อือหือ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ลอกแล้ว คิดว่าแบบมันตาขาวหลอกหรือเปล่า เพราะว่าตามันเป็นสีขุ่นๆแบบ ช่วงหนึ่งอะ แต่ว่ามันไม่ได้ขุ่นแบบขุ่นเยอะๆเหมือนของคนอื่นอะ เออ แต่คราวนี้ก็ได้รู้แล้วว่าตัวนี้มันจะขุ่นแค่นี้ โอเค ผมเสริมถ้วยน้ำก่อน ผมใส่เป็นเทปเข้าไปแทนนะครับ เพราะว่า ไอตัวถ้วยเนี่ยมันหนักแล้วแบบ มันผมว่าเทปมันมีพื้นที่ผิวสัมผัสเยอะกว่าในตรงกระดาษเนี่ยมันฝืดๆอยู่ ผมว่าน่าจะใช้ได้ จริงๆเราสามารถสเปรย์น้ำลงไปได้นะ เดี๋ยวผมลองหาสเปรย์ก่อนว่าผมมีไหม ไม่ได้เตรียมไว้ด้วย เอ้ยจริงๆคราบมันก็สวยนะเนี่ย มันก็หลุดออกมาเป็นแผ่นแผ่นเดียวนะ ไม่ได้ไม่ค่อยได้หลุดเป็น อันๆ เนี่ยหลุดแล้วต้องหัวเนี่ย เห็นไหม ไม่ได้อยู่ ตอนนี้คราบหลุดออกมาแล้วครับอันหนึ่ง จริงๆมันมันควรจะเป็นชิ้นเดียวกันนะ แต่ว่าอันต่อไปน่าจะเป็นชิ้นเดียวกันละ ดู ดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาก ลอกเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็เพิ่งเคยเห็น คือเวลาที่เขาเข้าคราบเนี่ย ผมสังเกตเนี่ยประมาณตัวเนี้ยประมาณเกือบอาทิตย์นะ ผมเห็นเขาสีมันมันเฟดลงอ่ะ สีมันตกลงประมาณ สามสี่ วันอ่ะ เออ แล้วพอ พอเวลานั้นผมก็เห็นเอาหาว ผมก็เห็นว่าตามันอ่ะขุ่น แต่มันขุ่นแบบน้อยมากๆ ขุ่นน้อยจนแบบผมไม่ไม่สังเกตเลย แล้วมันก็หยุดขุ่น เออ ก็เป็นอาการปกตินะ ขุ่นแล้วก็หยุดขุ่น แล้วก็เนี่ย พอตื่นเช้ามาผมก็เห็นมันเอาหัวถูๆ มองด้านนี้จะไม่เห็นเพราะมันเป็นกระจกสองชั้น พอมันเอาหัวถูกับกระดาษเนี้ย ผมก็เห็นว่ามันถูทำไมแบบมันถูแปลกกว่าทุกครั้งไง เนี่ย แล้วพอเนี่ยก็หลุดออกมาดูดิ โอ้ยตื่นเต้น แต่ดูลอกง่ายนะ ผมว่าเป็นเพราะความชื้นมันถึง เพราะว่าในกล่องเนี่ยน่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ อ่ะ เพราะว่าผมเคยเอาไปใส่ไว้ข้างในแล้ว แต่พอใส่ไว้ข้างในมันแปลกนะงูตัวเนี้ย คือผมเอาที่วัดความชื้นเนี่ยใส่ไว้ข้างในกล่องแล้ว แล้วพอเวลานั้นมันก็ชอบมาฉี่ใส่ตรงเนี้ย เออ คือผมวางไว้ตรงไหนมันก็มาฉี่ใส่ตรงนั้นนะผมกลัวมันพังไง ผมก็เลยแบบเอาเข้าไปบ้าง ไม่เอาเข้าไปบ้าง แต่เป็นว่าความชื้นข้างในกล่องจะมากกว่าข้างนอกผมสังเกตดูหลายทีละ ลอกใหญ่เลย เออ สีมันก็จะกลับมาสดขึ้นนะ แต่ตัวนี้โตเร็วนะ ตอนแรกที่รับมาเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้น้ำหนักเขาน่าจะ สองร้อยสี่สิบ ละ ภายในแบบ สองอาทิตย์เอง โตเร็วมากเลย อัตราการเจริญเติบโตเร็วมาก แล้วคือเมื่อวานน่ะที่ผมพลาดอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่เมื่อวานวันก่อน ผมพลาดอย่างหนึ่งคือผมคิดว่าแบบ เขาคงไม่ได้จะลอกคราบหรอกมั้งเพราะตามันไม่ได้ขุ่นแบบที่ผมเคยเห็นในเน็ตอ่ะเออตัวนี้มันขุ่นนิดเดียวแล้วขุ่นแบบน้อยมากจนแบบ แต่คือผมดูมันทุกวันผมรู้ไงว่ามันเปลี่ยนแต่ว่า มันขุ่นแบบ แค่วันเดียวอ่ะวันสองวันประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้อ่ะเออแล้วผมก็คิดว่าคงไม่ใช่หรอกมั้งผมก็เลยแบบเออเอาหนูไปแหย่ดูมันก็กิน คือปกติหลายๆคนเขาบอกว่างูเนี่ยเวลามันจะลอกคราบมันจะหยุดกิน แต่ตัวนี้มันไม่สนไงด้วยความที่แบบ มันเป็นตัวที่กินเก่งอยู่แล้วอะ คือผมไม่ต้องอุ่นหนูมันก็กินได้นะตัวเนี้ยแต่แค่มันจะฉกไม่ค่อยโดนเฉยๆตอนนี้กลางตัวแล้ว ก็ตอนนี้ลอกเลยเกินครึ่งตัวมาละมาช่วงหางละ เป็นชิ้นเดียวกันนะมันหลุดแค่ตรงช่วงหัวกับคอมันเฉยๆหลุดออกมานิดเดียว แต่เนี้ยคือเป็นกลมๆออกมาเลย ส่วนไอตัว เทปที่ใส่เข้าไปช่วยก็ไม่ไม่ต้องการนะ จริงๆผมว่าครั้งต่อไปนะเดี๋ยวผมต้องซื้อไม้ไว้ละไว้อันหนึ่งไว้ชิ้นหนึ่งไว้ให้มันถูตัว แต่คืออันนี้คือโชคโชคดีตรงที่ความชื้นมันถึงไงผมก็เลย เห็นว่าเออเขาก็ลอกง่ายไม่ต้องแบบเอามือเข้าไปช่วย เนี่ยใกล้แล้วอีกนิดเดียวเอง อีกไม่น่าเกิน สองสาม นาทีก็น่าจะเสร็จ ถ่ายด้านนี้ไม่ค่อยชัดเลย มันเป็นกระจกสองชั้น แต่เนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สีกลับมาเป็นสีเดิมแล้วครับ <coughs> ตอนแรกผมก็สังเกตว่าเอ้ยหรืองูมันกำลังโตวะแบบ เออสีมัน มันซีดอ่ะมันดูดำโอ้หาว ขี้เกียจมาก คือที่ผมสังเกตเห็นเลยนะก่อนก่อนที่จะเห็นสีว่าแบบมันเฟดลงนะคือ ท่าทางเขาอ่ะคือเขาจะห่วงตัวพอจับแล้วมันจะขู่ขู่แบบนิดนึง ครั้งแรกตอนจับแล้วก็ หยิบขึ้นมาก็นิ่งแต่คือผมไม่รู้ไง เพราะว่ามันสีมันไม่เหมือนอีกตัวตอนที่มันกำลังลอกคราบอ่ะ แต่ตัวเนี้ยคือ ปกติมันจะชอบเลื้อยแบบประมาณเนี้ยแบบดันกล่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่เคยอยู่นิ่งไง แล้วพอช่วงห้าวันอ่ะห้าถึงเจ็ดวันอ่ะอยู่ดีๆก็นอนนิ่งไว้นอนขดแบบไม่ทำอะไรเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเออเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอมาดูตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่ากำลังจะลอกคราบ ตอนนี้ถึงช่วงหางแล้ว พวกคราบงูเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่ มันลอกเนี่ย เราเห็นมันลอกแล้วมันอยู่ในกล่องเนี่ย ให้เราแบบ พยายามหยิบออกทันทีเลย เพราะว่า ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ คราบงูอะมดมันชอบขึ้นอะ แบบมดมันตามมากินคราบงูอะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมากัดงูเราได้ แต่ผมอาจจะแบบไม่ได้เอาคราบงูออกทันทีนะ ผมทิ้งไว้ก่อนสักแบบชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันหงุดหงิดอยู่หรือเปล่า กลัวเรื่องเขาหงุดหงิดอยู่ด้วยแล้วแบบไปกวนอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาที่เราแบบจะถ่ายรูปขายงูเนาะ ก็พยายามเนี่ยถ่ายช่วงวันอย่างเงี้ย คือหลังลอกคราบเสร็จเนี่ย เอางูไปถ่ายรูป คือวันเนี้ยแหละเป็นวันที่งูสวยที่สุดละ นี่สุดท้ายจริงๆแล้ว ใกล้แล้ว เป็นก้อนเลย ถ้าแบบเอามือไปลูดนี่แบบ มันเขี้ยวอ่ะ เอาแล้วน้องประสิทธิโชค ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดเบาไปทำไมนะ แต่ว่าแบบมันมันลุ้นอะ ส่วนในคำถามที่ว่างูลอกคราบใหม่เนี่ย ตัวนิ่มจริงไหม ตอบเลยว่าจริงนะครับ มันมันนุ่ม มันนุ่มมาก นุ่มจริงๆ อืมใกล้ละ สุดท้ายแล้ว แต่ผมจะให้เวลาเขาประมาณสองชั่วโมง ผมจะไปสอนพิเศษก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวผมจะมาอุ้มให้ดูแล้วเดี๋ยวให้ดูสี ผมมีรูปเปรียบเทียบอยู่ครับ ตอนที่เขาเข้าคราบกับตอนที่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนลอกคราบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู เอามุมเดียวกันเลย วางเหมือนกันอะไรเหมือนกัน แสงตอนนี้แสงเท่าๆกันครับ เป็น ช่วงเดือนตุลา ก็ฝนตก อันนี้ก็จะเป็นคราบงู ลองดูสีตัวเขานะครับ แบบว่าสดมาก ดู สีสด สีสดขึ้นกว่าเดิมมาก แล้วก็มีรอยเลือด อันนี้คือตรงเนี้ยเลือดงูจริงๆนะ แล้วก็ตรงเนี้ยเลือดงู ก็มีต้องมีเลือดบ้าง แต่ตอนเนี้ยไปแล้วนะ ไปเลื้อยไปไหนเราไม่รู้ ตรงคราบเขายังนิ่มๆนะ เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดู นี่ตรงนี้เริ่มเริ่มแข็งละ เดี๋ยวทิ้งหมดเลย อี คราวนี้เดี๋ยวลองลองจับนะ ว่าจะรู้สึกยังไง โอ้โห โคตรนิ่ม นิ่มมาก นิ่มมากๆ โอเค เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้ว ลองดูดิ ไม่ดุด้วย นิสัยดีด้วย กลับมาเป็นเหมือนเดิมละ คือแบบดื้อแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูตอนท้ายคลิปนะว่าแบบ เออ สีตอนลอกกับหลังลอกเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้โห ตัวนิ่มอ่ะ สวยด้วย เอามองมาด้วย โอเค โอเค อ่ะ นี่คราบงูตั้งแต่หัว มาถึงหาง ผมไม่เคยวัดความยาวงูตัวเองเลยนะ แต่ตรงเนี้ยตรงหัวที่หลุดนิดนึง อันเนี้ยผมไม่เคยวัดความยาวงูตัวเองเลย นี่เป็นชิ้นเดียวเลย คราวเนี้ยเขาบอกว่ากล่องต้องเป็นหนึ่งครึ่งหรือสองเท่าของความยาวงูใช่ไหม นี่พอดีเลยปะ เนี่ยสองเท่าพอดี นี่ฟืบมานี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ครึ่งหนึ่งสองเท่าพอดีเลย กะกะเอา แต่ตอนเนี้ยดูกลับมาเป็นตัวเดิมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคลิปตอนท้าย เดี๋ยวผมถ่ายรูปงูในมุมเดิมก่อน คือมุมเดิมคือตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอามันมาไว้ตรงนี้แล้วก็ถ่ายแสงเดิมเลย โอเคครับ เจอกัน รอดูกันท้ายคลิป